สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราเป็นผู้ช่วยในการทำอาหารเลี้ยงคนงานประมาณ 10 คนนะทุกคน แกงฟักทองใส่หมูบดนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะผัดหมูให้มันสุกนะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกเองลงไปนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หน้าที่ของเราวันนี้เนี่ยก็คือการทำอาหารแล้วก็เอาไปส่งให้กับคนงานนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเมนูที่เราทำเนี่ยหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เนี่ยเกิดการเข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำพริกหมูบดนะคะ ยังไม่ใช่แกงนะทุกคน แต่ว่าความเผ็ดเนี่ยมันยังไม่พอนะ เดี๋ยวต้องใส่พริกเพิ่ม
ผมว่าไม่เห็นร่างกัน
ใส่พริกแล้วก็ผักชีลงไป โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มาก
你的快点快来那个对老师吧。
อ๋อ ใส่น้ำมันอีกเหรอ อันนี้น้ำมันเยอะนะ
对了啊，包个辣椒布呢？你看我是黑了，这你懂啥的呢？看，โอ้โห
คนงาน 16 คนหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลย เหมือนว่าจะเลี้ยงทั้งหมู่บ้านนะเนี่ย ใหญ่จริงนะ โคตรใหญ่เลยเนี่ย
我拉萨开给来的，
ฮะ
拉萨开不？
ไม่ดีกว่า หม้อนี่มันใหญ่กว่าเตาอีก
ที่หูคูแล้วกันกัน แล้วที่สเปอร์อะ
ควันเยอะ
我到了可能不是就讲ที่สเปอร์เลย
ใส่พริกแกงลงไป ใส่ฟักทองลงไป เดี๋ยวมาดูกันนะว่า จะหมดหม้อหรือว่าจะเหลือ 16 คน 17 18 ถ้าเราจะทำพริกป่นเอาไว้เพิ่มความเผ็ดนะ ใครที่ชอบเผ็ดเขาก็ใส่พริกป่นเพิ่มนะ ก็จะคั่วพริกให้สุกแล้วก็เอาไปตำ มาตำพริกกัน สุกแล้ว
是吧？我过呀，吃啊，不是。
คือพอดี พอดีเลยอ่ะไอ ใส่เกลือเมื่อกี้ ใส่ไป2ช้อนอ่ะ ใส่อะไรอีกไหม
ซออะเค็ม ตีลอยไป เรียบร้อย ตาใส่กะตีละ เรามีที่ซ่า รู้ละครบี
ยกเทไหมล่ะ
มีส่วนไหม บอได้เขียบัว มาแล้วก็เขีย แม่จะเหลือเนี่ย มาชอบคิดเหลือใช่ไหม แม่
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเอาอาหารไปส่งนะ ก็เป็นเส้นทางที่รถไม่สามารถเข้าได้นะ ก็เลยต้องเดินเท้าไป ลงไปข้างล่างนู่นอีกไกลนะคะ ภูเขาเป็นลูกอะ่ะ ตอนนี้คนงานอยู่ตรงนู่น 1 2 3 นี่สีชมพูสดใส มีแต่ยานะ
Mbala ti rone ti dersia phatine. Mbala obe ron mbala.
他有黑的，我有黑。
这个了，这个讲了。
ลูกเกฮิตากาเดียว
<laughs>
นี่บอเดียว ลูก
ยินตีเราเป็นมีอะไรมุสายก็พี่มุสายเลยอีสานไปมา
ตัวแต่ว่าตัวนี้มอนี่โอ้
มาบ้าเกลูกเคยทอดไว้
ไปมาโดน
บุลระ
ที่มีเจครับหมดหรอ ปะบาตีแต่ลึก
ได้ก็กาแฟ
ว่าโอ้ถูก
มาแล้วครับ
นี่ของเรา เผ็ดที่สุดในโลก ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เกือบทุกคนแล้ว เดี๋ยวเข้าไปนะ ไหนดูซิแกง นี่ หมดแล้ว ฝีมือใช้ได้ ร้อน ต้มกาแฟทุกคน ตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะ เปียกหมดเลยกระต๊อบหลังนี้นะ ไม่ได้กันฝนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จะได้อะไรหรอ
มาถูกเลย มีกระแตอยู่ที่ละ
ก็มีอะไรจะได้หรอ
อ๋อมีอ๋อมี
นั่นเกี้ยว
ตาปา
มีเกี้ยวเหนียวเลย
เดี๋ยวรู้สึกว่า
ตัวต้องมีกาแฟตาเคลอ อ๋อปาเคลอก็ล้อชอมีเทนี่ซาลอเคลอดิ
เนี่ยมาเอาแฟนแม่คิดด้วยเลย เราโอ้ยแม่คิด
เอาแต่มีกันมาหาเลย
เนี่ยจะหมด
个个给你了，那个他给留了，给你来放屁，你
อร่อย
อีกปลอกผัดทูมานี่
ผัดทูมาโอ้ยเดือ
ทูมาเลย
ทูมาเขาอยากไม่กินเราเรื่องบาสาวอันที่แบบเรื่องบาซิ
ในเราก็เก็บอะไรเนาะไอ้เวลาก็โตได้
เก็บอะไรเนาะ ที่บ้าน
บ้านนี่
จิตเกอยู่
น้ำบา
ครับ
อ๋อน้ำบามี นะใช่เยอะ
กูเลย
กูเราเจ็บแล้วตากูเราก็ตาเกิดอะไร
เอาเสียแล้วกู จุมัน มาพี่
มาจ้า
อันนี้ปันนี้อุเบียก็
มึงก็ขี่ได้ที่ว่าอยากให้ไปอยากให้ผ้าเนี่ย
ฮาเตพะเลนั่นเนี่ยกาเกียคิ
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะ ตอนนี้แดดออกมาเปรี้ยงเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะต้องทำงานกันต่อแล้วนะ ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่